ปัจจุบันข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ของ AI ถือว่ามีความสำคัญและเป็นภาพรวมของประเทศ ที่จะมีประโยชน์ในการบริหารสถานการณ์บุคคลได้ ซึ่งแน่นอนว่าหากในอนาคต สามารถรายงานการสวมใส่หน้ากากอนามัยและจุดเสี่ยงต่างๆ ในแต่ละพื้นที่ได้แบบเรียลไทม์ก็จะยิ่งช่วยให้สามารถจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จากปัญหาดังกล่าวสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงได้คิดค้นและพัฒนานวัตกรรม การวิเคราะห์ และรายงานการใช้หน้ากากอนามัยเป็นรายพื้นที่แบบเรียลไทม์ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI โดยนวัตกรรมดังกล่าวเป็นผลมาจากที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติดำเนินตามนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในการใช้นวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนงานของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้
ผลงานนี้เราเรียกสั้นๆว่า AI Mask นะครับ เป็นผลงานของเกี่ยวกับการตรวจจับหน้ากากอนามัยนะครับ ที่เอาข้อมูลจากกล้อง CCTV ตามที่ต่างๆ เพื่อที่จะวัดว่าคนที่ใส่หน้ากากอนามัย มีจำนวนมากจำนวนน้อย หรือไม่ใส่หน้ากากอนามัย หรือใส่ไม่ถูกต้องมีจำนวนมากน้อยเพียงใด จุดหนึ่งที่เราสามารถป้องกันไม่ให้คน นะครับติดโควิดจำนวนมากก็คือการใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ซึ่งทางศูนย์ศบคนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ดูแลบริหารการจัดการโคโรนาหรือโควิด-19 เนี่ยก็มีแนวคิดนะครับผ่านทางกระทรวงอวนะครับและวชนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาระบบที่เราสามารถที่จะประเมินได้ว่าประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือหรือไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการใส่หน้ากากอนามัยเพียงใด นะครับ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของโควิด-19 ได้ครับ
สำหรับนวัตกรรม AI Mask ได้มีการใช้เทคโนโลยีประมวลผลภาพและวิดีโอที่สามารถตรวจนับได้ว่ามีผู้สวมใส่หน้ากากอนามัยกี่คน สวมใส่อย่างถูกต้องหรือไม่ และมีผู้ไม่สวมใส่จำนวนเท่าใด ซึ่งจะนำไปสู่การประเมินพฤติกรรม และประเมินว่าพื้นที่ใดมีความเสี่ยง และจำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมความรู้เรื่องการใช้หน้ากากอนามัย
AI Mask เราใช้ ลักษณะของการนำข้อมูลจากวิดีโอหรือ Clip Video จาก CCTV นะครับของกล้องที่ตั้งอยู่ใน บริเวณเมืองกรุงเทพมหานครตามที่ต่างๆนะครับ โดยที่นำเข้ามาเนี่ยผ่าน ที่เราเรียกว่าการประมวลผลภาพนะครับหรือเราเรียก image processing นะครับซึ่งปัจจุบันตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือตัว deep learning นะครับหรือตัวที่เราเรียกเป็น CNN นะครับ Convolutional Neural Network ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะตรวจจับ วัตถุนะครับต่างๆได้ เราได้ทำการประยุกต์ใช้สิ่งนี้ในการตรวจจับ นะครับว่าคนใส่หน้ากากอนามัยหรือ ไม่ได้ใส่หรือว่าใส่ไม่ถูกต้อง
ปัจจุบันได้มีการใช้ AI Mask เข้าไปประเมินพฤติกรรมในพื้นที่ที่มีการสัญจรจำนวนมากจาก 30 เขตทั่วกรุงเทพมหานคร ก่อนที่ในอนาคตจะมีการขยายผลไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และนี่จึงถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญที่สามารถเข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการในแต่ละพื้นที่ได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยหนุนเสริมรัฐบาลและประชาชนรับมือกับวิกฤตโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ